เข้าวันที่ 3 ของการเดินทางวันนี้เราจะไปเที่ยวดอยหลวงเชียงดาวกัน แต่เรามาเติมพลังตอนเช้าด้วยร้านข้าวต้มปฐมอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ร้านนี้ดังนะคะขอบอก ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ห้ามพลาดร้านนี้เลย หลังจากทานกันอิ่มแล้วนะคะ ระหว่างทางที่ขับไปดอยหลวงเชียงดาวก็จะเจอคาเฟ่เป็นเครื่องบินนะคะ ใครที่พอมีเวลาอย่าลืมแวะทานกาแฟที่นี่นะคะ เก๋ไก๋มาก จุดแรกที่จะไปเที่ยวนี้ก็คือแดนเทวดา เข้าไปชมกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ก็จะมีมุมน้ำตกแล้วก็มุมดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปได้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอุโมงค์ต้นไม้นะคะ เราก็ไม่ได้เดินเข้าไปเพราะว่ามันมืด เอ้าหันไปอีกทีเห็นพิธีกรคนสวยของเรานะคะ ขึ้นไปเดินบนเชือกซะแล้วค่ะซนจริงๆ เอาระวังค่ะระวัง วันนี้คนมาเที่ยวเยอะเลยนะคะ แดนเทวดา แวะซื้อเงาะข้างทางหวานสดอร่อยชิมไหมคะ วันนี้โชเฟอร์ของเราเป็นน้องพิมพ์อีกแล้วนะคะ ขับรถขึ้นเขาไปเบาๆชิลๆน้องขับรถเก่งมากค่ะ ขับรถขึ้นเขาทางชันเลยทีนะคะ แล้วก็โค้งไปโค้งมาเข้ามาประมาณ 9 กิโลเมตรถึงแล้วนะคะ บ้านต้นไม้ บรรยากาศสวยงามค่ะ แต่ว่าต้องมาขอแวะจิบชาพักเหนื่อยกันก่อน ถ้าเราเดินลงมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเจอลำธารเล็กๆนะคะ แล้วก็มีน้ำตกธารน้ำใส เห็นแล้วสดชื่นมากค่ะ ขับรถลงเขามาสักพักนะคะ ก็มาแวะทานอาหารกลางวันที่ร้านพรเพนขาหมูเสวย ซึ่งเป็นร้านข้าวขาหมูที่ดังของที่นี่ และที่ร้านก็มีกับข้าวอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะคะ ด้วยความที่หิวจัดนะคะ ก็เลยสั่งกับข้าวมาหลายอย่าง พร้อมกับขาหมูอีก2ขาสรุปแล้วก็คือทานไม่หมด การกินวันนี้ยังไม่จบนะคะ มาต่อที่ร้านกาแฟฮกหลง เป็นร้านกาแฟสไตล์ธรรมชาติ จุดต่อไปที่เป็นที่นิยมนะคะ คือมาถ่ายรูปที่ Giant Tree Alley นะคะ แต่จุดนี้เนี่ยจะต้องระวังรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันเลยทีเดียว เย้ค่ะมาถึงแล้วจุดชมวิวระเบียงดาว ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ ถนนค่อนข้างลื่น ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ต้องขอไปหาที่หลบฝนกันก่อน ถือว่าโชคดีนะคะที่ฝนตก เพราะว่าทำให้มีทะเลหมอกสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนจุดชมวิวระเบียงดาว เบื้องด้านหลังเราเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะคะ
มีหมอกเต็มเลยนะคะตอนนี้
ใช่หมอกเยอะมากค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
อะไรนะ มีเล่นเกมบนดอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดริปกาแฟกันบนดอย วันนี้เลยทำให้สาวๆเขาฟินกันมาก โดยเฉพาะคนใส่หมวกนะคะ เขาไม่ยอมลงดอยเลย มื้อเย็นมาฝากท้องที่ร้านข้าวต้มซี่โครงหมูเยาวราชนะคะ ร้านนี้อาหารคือ the best อร่อยจริงๆ กับแกล้มด้วยตือคาโคช้างม้อย และต้องมาเบิ้ลซ้ำที่ทับทิมกรอบเจ๊อ้วน ปิดท้ายด้วยร้านบัวลอยกำแพงดินอร่อยมาก พี่คนสวยดูเริ่มจะเพลียนะคะ วันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ